เอาล่ะนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาตียิมใน Pixelmon นะครับผมโดยที่วันนี้นะครับยิมที่ผมจะมาตีเนี่ยก็คือยิมธาตุ Fairy นะครับแต่ก่อนจะไปตีนะครับผมไม่ได้มาตียิมแบบว่าธรรมดานะครับผมจะมาทำการสุ่มโปเกมอนไปตียิมนั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าการสุ่มครั้งนี้นะครับมันมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งแย่นะครับก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยฮะทุกคนฮะไปครับผม มาครับผมทุกคนครับมาสุ่มกันดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะได้โปเกมอนอะไรไปสู้กับยิมธาตุ Fairy นะฮะมาสุ่มเลยครับรอบแรก ผมขอเป็นอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่มังกรนะตอนนี้บอกเลยว่ามังกรในสล็อตนี้เยอะมากนะครับ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเอาว่ะผมไม่ได้มังกรเว้ยแต่ได้เป็นนี่ครับผมเป็นเนียดปะเนียดในร่างของการ่านะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับผมเนี่ยจะสุ่มเอาแค่หกตัวนะครับมาครับผม ตัวที่สองครับไปครับ ชึบตัวอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเนคอสมา <laughs> ผมได้เป็นเนคอสมานะครับและเป็นเนคอสมาแบบว่าร่างปกติด้วยนะครับมาตัวต่อไปครับตัวที่สามนะครับมาฮึบ จังหวะนี้ตัวอะไรครับ เอ้ยเฮ้ยโอ้โห เชี่ยทุกคน ซาเชียน เอ้ยโอ้โหตัวที่สามไม่ได้แย่นะตัวที่สามนี่ดีมากเลยนะครับตัวที่สี่ครับ และจังหวะนี้ตัวที่สี่เป็นตัวอะไรครับ เป็น เป็น อุ้ย เฮ้ยโอ้โห เชี่ย เป็นอ่ารอยล้อเหล็กนะครับตัวที่ห้าแล้วปะ มา ฮึบ ตัวที่ห้าครับผม เป็นตัวอะไรฮะ อุ้ยอุ้ยลูคาริโอเหรอ เฮ้ย เป็นลูคาริโอแบบว่าปกตินะครับอันนี้ก็เป็นดาบสองคมนะครับเพราะว่ามันเนี่ยก็เป็นธาตุเหล็กนะแต่ว่าแม่งก็เป็นธาตุต่อสู้นะครับ <laughs> ตัวสุดท้ายแล้วครับโอ้โหเป็นไปได้ผมขอเป็นไอ้นี่ได้ไหมเนี่ยไอโซการิโอเนี่ยเออ มาฮึบ จะเป็นตัวอะไรฮะ เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ยโอ้โหเดียก้า เฮ้ยเดียก้าร่างตัวกำเนิด โอ้โหแต่ลืมไปแม่งก็เป็นมังกรนี่ว่ะและนี่ก็คือทีมทั้งหมดของผมนะครับที่สุ่มได้นะอาจจะดูดีนะครับแต่ <laughs> จะไหวปะวะเอาเป็นว่าไปดูในคลิปกันเลยดีกว่านะครับว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับไปครับผมเอาละตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับแต่ว่าทีมของผมเนี่ยก็ อาจจะสู้ได้นะครับผมคิดว่านะเอาเป็นว่าไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเลยครับไปครับผม เอาละตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับยิมอ่ายิม Fairy นะครับทุกคนนะ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับ ผมมีโอกาสในการสู้เนี่ย เพียงแค่สองรอบเท่านั้นนะครับ ถ้าเกินสองรอบเนี่ยก็แปลว่าผมแพ้นะครับอ่าแล้วก็ท้ายคลิปนี้นะครับผมมีการสอนดาวน์โหลด Minecraft Pixelmon ด้วยนะครับอ่าก็ดูกันให้จบด้วยนะครับ มาผมเริ่มสู้เลยฮะปึ๊บอ่าตัวแรกเป็นอะไรวะ ผมเปิดด้วยท่าอะไรดีวะท่าเหล็กไหมอ่ะ วิเชียมันตีเข้าวิอะไรอ่ะ วิมันไม่ตายอ่าผมจะท่านี้ อ่าโอเคเอ้ยมันสับตัวโอ้โหชิบหายแล้วตายปะเนี่ยเจอมาโพนี่ด้วย อุ้ยอุ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ก็มาดีครับมาดีครับ อุ้ยมึงอีกแล้วเหรอ ไอ้อันนี้ผมว่ามันตีผมไม่เข้าเว้ย อ่า สับตัวหาพ่ออุ้ยโอลองเกะเหรอ ชิบหายแล้ว เป็นโอลองเกะนะครับเริ่มจะไม่ดีนะครับจังหวะนี้ผมตายนอนตรงนี้ใช่ไหมอุ้ย สุดยอดนะผมซาเชียนเฮ้ยวิแบกจัดแบกจัดไอ้น้อง เฮ้ย เอ้ามันจับตัวอีกแล้วโอ้โหตัวนี้ผมว่าผมตายว่ะเดี๋ยวมันต้องเมกาแน่ๆนะครับไอ้ตัวเนี้ย มันจะใช้ร่างเมกาเว้ยแล้วผมจะแพ้ ไม่กลัวครับผม อุ้ยไม่ได้เล่นไงเอ้ยอย่าบอกนะซาเชียนมันเก็บหมดเลยอะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยโมจัดโมจัดนี่นี่นี่โอ้โห โซเนอาร์ตนะครับโอ้โหชิบหายแล้วเมื่อกี้ผมน่าจะใช้ท่าท่าเหล็กไปเลยวะ แต่มันใกล้หมดแล้วอะทำไงดีวะช่างแม่งเหอะ ตายไปเนี่ยอุ้ย และโซเนอาร์ตไม่ได้เล่นครับผมบอกเลยว่าซาเชียนเร็วมากนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวมึงแค่ตัวเดียวมึงแบกกูมากเลยนะเอ่อผมใช้เป็นท่าอา Moonblast ไป กูจะใช้ Moonblast ทำไมวะเนี่ย <laughs> ตายปะวะมันหลบได้นี่ไงโคคอมแบก อืมอันนี้อันนี้น่าน่าจะไม่รอดหรือเปล่าอุ้ย เอ้าไอ้น้องโอ้โหไอ้น้อง ไอ้น้องเอ้ยเฮ้ยมันหิวอีกแล้ว เฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่ามันก็ไม่น่าจะตีผมมั้งใช่ไหมอ่าเดียก้าดีกว่าไหม ถ้ามันไม่ตีผมนะผมน่าจะรอดนะครับ ใช่ไหมมันน่าโอเคมันมันไม่ตีผมเว้ย โอเค ดังนั้นผมจะใช้ท่าอันนี้อะใช้เลย ปั๊บโอ้ย เชี่ย โคตรแรงนะฮะบอกเลยอ่าใช้ท่านี้ อืมเรียบร้อยครับผมเดียก้าไม่ยังเอานะครับตอนนี้บอกเลย อ้าวแล้วเหลือแค่มึงหรือเปล่าเนี่ย อ่ะอีหนู มึงตายเรียบร้อยครับผม <laughs> เชี่ย ตีแม่งอย่างโกงนะครับ โอ้โห ทุกคน ชนะมาแล้วนะครับ นี่เป็นไง โอ้เป็นไง ผมสุดยอดปะ <laughs> เขาเรียกว่ารอบนี้ดวงดีนะครับ โอ้โห ซาเชียนแม่งแบบว่า the แบกนะครับ เก่งมากๆเลยนะ เออ ไม่อยากจะเชื่อนะครับ ซาเชียนเนี่ย ทุกคนดูดิ นะครับ นี่นะครับ ซาเชียน เอาแล้วมาหันหน้าเข้ามุมทำไมเนี่ย <laughs> กลับมานี่ อ่า นะครับผม นี่นะครับ ซาเชียน โอเคนะครับผม ก็ท้ายคลิปนี้นะครับ จะเป็นการสอนดาวน์โหลด Minecraft Pixelmon นะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยฮะ ไปครับผม โอเคนะครับผม และนี่ก็คือหน้าตาของไฟล์ mod นะครับ ที่ผมเนี่ยจะแจกไปให้ทุกคนนะครับ ก็จะอยู่ตรงใต้คลิปนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผม วิธีในการโหลดนะครับ อย่างแรกนะครับผม ให้ทำการกดดาวน์โหลดไฟล์มาก่อนเลยนะครับ อ่า และก็จากนั้นนะครับ พอทุกคนเนี่ยโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยทำการเข้าไปที่ CurseForge ครับผม ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปโหลดมาก่อนนะครับ อ่า CurseForge นะครับผม อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณเนี่ยจะต้องมี Minecraft แท้ด้วยนะครับ ถ้าไม่มี Minecraft แท้เนี่ยก็จะใช้ไม่ได้นะ อ่า โอเคนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ พอมาที่หน้า CurseForge นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยไปตรง Minecraft นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Import นะครับ อ่า แล้วก็กดมาเป็นอันนี้นะครับผม ปึ๊บ ทีนี้นะครับผมให้ทุกคนเนี่ยเอาเจ้าตัวไฟล์ของ Pixelmon นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยกดคำว่า Open นะครับ ปึ๊บ นะครับผม อ่า เท่านี้นะครับผม ทุกคนเนี่ยก็จะสามารถเล่น Minecraft Pixelmon ได้แล้วนะครับ นี่ครับผม อ่า เรียบร้อยนะครับ อ่า อันนี้ก็คือทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนที่ผมเล่นเป๊ะๆเลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะครับผม ก็ใกล้จะถึง หกพัน sub แล้วนะครับผม ก็นะครับ ช่วยกันกด sub หน่อยนะ วู้ฮู้ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ